DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน มอนสเตอร์ปะทะเอเลี่ยน สงครามเพี้ยนถล่มจักรวาล ถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้ ณอวกาศที่ไกลแสนไกลออกไป ได้มีดาวเคราะห์สีชมพูดวงหนึ่งเกิดระเบิดขึ้นทำให้ชิ้นส่วนของดาวแตกกระจายไปทั่วกาแล็กซี่ และมันก็ได้มีชิ้นส่วนอันหนึ่งที่กำลังเดินทางมายังโลก พวกนักวิทยาศาสตร์ก็รู้แล้วละว่ากำลังมีอุกกาบาต2บาทกำลังพุ่งมา และเขาก็คาดการณ์ว่ามันจะตกไปที่โมเนสโตแคลิฟอร์เนีย พี่เวนก็โทรหาทุกคนทันที ว่าเราทุกคนกำลังจะชิบหายแล้ว และนี่คือจุดเริ่มต้นของความมันในเรื่องนี้ณบ้านร้ายๆหลังหนึ่งสาวสวยคนนี้เจ๊แกมีชื่อว่าซูซานเมอร์ฟี่นางเอกของเราไงล่ะ ในวันนี้เพื่อนสาวของเธอได้มาปลุกเธอให้ดูรายการทีวีรายการหนึ่งที่มีเดริกแฟนของเธอรายงานข่าวอยู่ครับ และอยู่ดีๆ เดริกก็ได้บอกให้ทุกคนรู้กลางรายการ ว่าวันนี้เป็นงานแต่งงานของเราสองคนนะจ๊ะโรแมนติกเลยอะเธอซูซานก็เริ่มขัดสีฉวีวรรณทันที และเธอได้เดินทางไปที่โบสถ์เพื่อที่จะเตรียมเข้าพิธีแหละครับ นางเอกก็ได้เจอกับเดริก และทั้งคู่ก็ได้คุยกัน เดริกมันอยากให้นางเอกไปอยู่กับเขา และคอยตามใจเขาอะไรอย่างนี้ แถมเขาก็ไม่ยอมพานางเอกไปปารีสตามที่เคยสัญญาไว้ด้วย ซูซานก็ต้องยอมเลยแหละหน่วยเสียใจจังเลย แต่แล้วซูซานก็ได้เห็นอะไรบางอย่างที่กำลังมุ่งหน้ามาหาเธอ และเธอก็โดนมันเข้าเต็มๆเลย <laughs> แต่นางเอกของเราก็ไม่เป็นอะไร แม่ของเธอได้พาเธอเข้ามาในงานพิธี แต่แล้วตาของเธอก็ส่งแสงสีเขียวออกมา และจู่ๆร่างกายของเธอก็ขยายใหญ่ขึ้นไวทุกคนก็วิ่งหนีกันวุ่นเลย ไททันมาแล้ว พวกทหารก็บุกมาที่นี่กันอย่างเนืองแน่น ซูซานก็โดนยาสลบเข้าไปเต็มๆ และพวกเขาก็สามารถจับเธอไว้ได้ซูซานตื่นขึ้นมาในห้องห้องหนึ่งและเธอก็โดนพาตัวมาที่ห้องโถงใหญ่ยักษ์เจ๊แกก็ได้เจอกับแมลงสาบตัวหนึ่งมันมีชื่อว่าคอกส์โรดแถมมันก็พูดได้ด้วยซูซานก็ตกใจเลยสิและเจ๊แกก็ตีมันจนเละเลย และเธอก็ได้เจอกับไอ้บ๊อบวุ้นสีฟ้าหน้าเอ๋อที่มันไม่มีสมอง และเจ้ามิสซิ่งลิงมนุษย์ปลาสุดโหดด้วยแหละครับ เรากำลังอยู่ในความฝันหรือเนี่ยแถมเธอก็ได้เจอกับพี่บ้อมตัวใหญ่ยักษ์ที่มันมีชื่อว่าอินเซกเตอร์โซรัสล่ะครับ ตัวอะไรครับเนี่ยและแล้วพี่ทหารหน้าเหลี่ยมก็ได้โผล่มา พี่แกมีชื่อว่านายพลมองเกอร์ เขาเป็นคนคุมศูนย์กักกันมอนสเตอร์บนโลกแห่งนี้แหละครับ พี่แกได้พานางเอกเที่ยวชมศูนย์นี้ และได้แนะนำสิ่งต่างๆที่นี่ โดยไม่ว่าใครที่จะเข้ามาในศูนย์ ก็ต้องเก็บมันเป็นความลับขั้นสุดยอด และห้ามติดต่อกับใครๆข้างนอกเด็ดขาด พี่มองเกอร์ก็ได้มาส่งเธอให้อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมร้ายๆเหมือนเดิมแหละครับณอวกาศที่แสนมืดมิดได้มียานยักษ์ลำหนึ่งจอดอยู่ที่นี่ ไอเอเลี่ยนต่างดาวหน้าส้นตีนปลาหมึกตัวหนึ่งมันมีชื่อว่ากาเล็กซ่า มันรู้เลยล่ะครับว่าครอนโทเนียมได้ถูกค้นพบ และตอนนี้มันก็อยู่ที่โลกมันต้องการได้พลังงานนี้มาก และมันก็ได้ส่งยานสำรวจไปเก็บพลังงานนั้นทันที ตัดมาที่โลกได้มีชายหญิงคู่หนึ่งกำลังจะโซเดมาคอมกันแล้ว แต่จู่ๆอุกกาบาตยักษ์ก็ได้ตกมา ทั้งสองก็รีบวิ่งไปดูทันทีว่ามันเกิดมาปริงอะไรขึ้น และทั้งคู่ก็ได้เจอกับดวงตาใหญ่ยักษ์ไว้ ตัวไรนี่ พวกทหารทั้งกองทัพสหรัฐก็ได้มาถึงที่นี่นำทีมมาด้วยประธานาธิบดีสุดเฟี้ยว พี่แกต้องการจะติดต่อกับไอ้หุ่นต่างดาวตากลมตัวนั้นล่ะครับ พวกทหารทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตาดูกันเลย เพราะว่าประธานาธิบดีกำลังจะออกโรงแล้ว และพี่แกก็ร่ำบรรเลงทันที มึงทำมาคืออะไรของมึงเนี่ยฮะ ไอ้หุ่นยนต์ตัวนั้นก็โผล่มือน้อยๆออกมา ประธานาธิบดีก็คิดว่ามันจะสานสัมพันธ์กับพวกเราแน่เลยอะแต่มันไม่ใช่เว้ยมันรำคาญไอ้ประธานาธิบดีต่างหากและแล้วไอ้หุ่นตาเดียวก็อาละวาดทันที พวกทหารก็ถล่มมันด้วยอาวุธทั้งหมด แต่มันก็ไม่เป็นอะไรเลยสักอย่างรอที่ทำพันพรือนี่หลวง สภาสูงก็เคร่งเครียดกันอย่างเต็มที่ เพราะว่าถ้าหุ่นตัวนั้นบุกเข้าไปในเมือง พวกเราจะชิบหายแน่เลยอะแต่แล้วพี่มองเกอร์ก็ได้โผล่มา พี่แกได้ให้ข้อเสนอกับทุกคน ว่าให้ส่งพวก monster ไปสู้กับมันสิ พี่มองเกอร์ก็ได้อธิบายว่าเตรียมตัวฟังนะมองเกอร์ได้บอกว่าพวกเรานั้นมี monster อยู่มากมายหลายตัว มีทั้งเอนไซโตซอรัสที่มันได้โดนกัมมันตรังสีนิวเคลียร์เลยเปลี่ยนจากหนอนตัวเล็กๆกลายเป็น monster ตัวใหญ่ยักษ์มิสซิ่งลิงมนุษย์ป่าอายุกว่า 20,000 ปีที่ถูกแช่แข็งและมันก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแถมมันอาละวาดไปทั่วเลยศาสตราจารย์คอกสโรดผู้บ้าคลั่งวิทยาศาสตร์และการทดลองเขาได้ทดลองบางอย่างจนทำให้พี่แกกลายเป็นมนุษย์แมลงสาบไปเลยบ๊อบมะเขือเทศที่โดนตัดต่อพันธุกรรมจนเกิดมีชีวิตขึ้นมาและไม่มีอะไรสามารถทำลายมันได้ และคนสุดท้ายเจ๊แกมีฉายาว่าไดนามิก้าที่ร่างกายของเธอเต็มไปด้วยพลังงานมหาศาลที่ทำให้เธอแข็งแกร่งสุดขีดแล้วครับและประธานาธิบดีก็สั่งให้นายพลมองเกอร์รับปฏิบัติการ monster ปะทะเอเลี่ยนทันที ในตอนนี้เจ้าคอกโดดมันก็ได้ประดิษฐ์อุปกรณ์ที่จะเปลี่ยนให้ซูซานกลับมาเป็นมนุษย์ปกติช็อตจนเกือบตายแล้วนั่น แต่มันก็ไม่ได้ผลครับ แถมมันก็ทำให้เธอตัวใหญ่ขึ้นอีกด้วย เจ้ามิสซิ่งลิงมันก็ได้บอกว่าเขาอยู่ที่นี่มาเป็น10 ปีแล้ว ไม่มีทางออกจากที่นี่ได้หรอก แต่แล้วนายพลมองเกอร์ก็ได้มาบอกทุกคน พวกนายได้ออกไปข้างนอกแล้วนะ นายพลก็ได้มาบอกทุกคนให้รู้ว่าไอ้พวกทีมงาน monster นั้นไปสู้กับไอ้เอเลี่ยน ถ้าพวก monster ชนะได้ พวกเขาก็จะเป็นอิสระทันที นางเอกมันก็อยากกลับไปหาเดริกแฟนของเธอมากเลยอะและ monster ก็ได้มุ่งหน้าไปที่นั่น คนในเมืองก็ได้อพยพหนีแล้วล่ะครับตอนนี้ และพวก monster ก็ได้มาถึงเมืองนี้แล้วด้วย และแล้วพวกเขาก็ได้เจอกับหุ่นสำรวจตัวใหญ่ยักษ์เลยเว้ยแถมนายพลมันก็ซิ่งเครื่องบินหนีเลยทิ้งพวกเราไว้ปรือนี่เติ้ลบ๊อบมันก็พยายามเจรจากับไอ้หุ่นยักษ์นั้น แต่หุ่นนั้นก็ได้มาเหยียบไอ้บ๊อบเลย มึงจะเจรจาเพื่ออะไรวะเนี่ยซูซานก็ได้มาแอบหุ่นยักษ์นั้นอยู่ในเมือง แต่แล้วมันก็ได้เห็นเจ๊แกแล้วล่ะ แถมมันก็รู้แล้วว่าซูซานนี่แหละที่มีพลังงานของคอนโทเนียมอยู่ในตัว มันได้มาโจมตีนางเอกเลยครับ ซูซานก็วิ่งหนีมัน ส่วนมันก็พังเมืองจนแหละตุ้มแบหมด เจ๊แกก็ได้เอารถมาทำเป็นสเก็ตแล้วซิ่งหนีมันสุดชีวิตเลย ไอ้คอกสโรดและคนอื่นๆ ก็ประดิษฐ์รถเทอร์โบขึ้นมา และก็ไล่ตามมาติดๆแต่รถของมันก็เร็วเกิ นจนพวกเขาตกน้ำไปเลยล่ะครับมาทำไมนี่ตันซูซานก็ได้มาถึงสะพานแล้วล่ะแต่ไอ้หุ่นตัวนั้นก็มาโจมตีอีกและมือของมันก็ได้โดนสลิงของสะพานมัดเอาไว้มันก็จะมาแดกซูซานเลยแต่แล้วพี่เบิ้มหนอนยักษ์ก็ได้โผล่มาไว้พี่แกได้พ่นขี้มูกใส่มันซูซานก็พยายามกันมันเต็มที่ไอ้คอกสวดก็วิ่งเข้าไปในตัวมันและโดนแดกจนเกือบตายห่าและเขาก็ได้ถอดระบบของมันแล้วไว้นางเอกก็คิดออกเลยละว่าเธอจะทำยังไงดีเธอก็ได้ใช้พลังของเธอดึงมันจนล้มและแล้วเหล็กตัวยึดสะพานก็ได้หล่นใส่คอของมันจนขาดเลยล่ะครับหุ่นยักษ์นั้นก็ตายห่าไปเลยและพวกทีมงานมอนสเตอร์ก็เอาชนะมันได้แล้วเว้ยเฮ้ยไอ้กาแล็กซ่ามันก็โมโหเลยสิว่าไอ้สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำพวกนี้เอาชนะยานสำรวจของกูได้ยังไงวะเฮ้ยมันก็เลยคิดที่จะมุ่งหน้าไปที่โลกและจะเก็บสารตัวนั้นจากนางเอกเองล่ะครับซูซานก็ดีใจดีใจมากที่เธอสามารถเอาชนะหุ่นต่างดาวตัวนั้นได้และเธอก็ดีใจเข้าไปอีกเพราะว่าเธอจะได้กลับไปหาครอบครัวและคนที่เธอรักแล้วล่ะซูซานและทีมงานก็ได้มาถึงบ้านของเธอและในคืนนั้นพวกมอนสเตอร์ก็ได้ไล่เคกบ้านซูซานสและเทหมดจนทุกคนได้วิ่งหนีกันหมดเลยซูซานก็ได้มาหาเดริกแฟนของเธอทั้งคู่ได้คุยกันเลยครับแต่ไอเดริกมันไม่อยากแต่งงานกับซูซานแล้วล่ะเพราะว่าเขานั้นจะได้เลื่อนขั้นเป็นผู้ประกาศข่าวแล้วล่ะและมันก็ไม่อยากเอานางเอกมาเป็นตัวถ่วงชีวิตด้วยซูซานก็เสียใจเลยสิเธอก็ได้เดินระหกระเหินมานั่งโง่ๆที่ปั๊มน้ำมันทีมงานของมอนสเตอร์ก็มาด้วยทุกคนก็เศร้ากันเลยล่ะครับพวกเรานี่มันตัวชิบหายแท้ๆเลยทุกคนก็รับรู้แล้วล่ะว่ามอนสเตอร์อย่างเราๆนั้นไม่สามารถอยู่ร่วมกับคนทั่วไปได้จริงๆและซูซานก็คิดได้อีกด้วยว่าไอเดริกมันเป็นคนเห็นแก่ตัวมันไม่อยากเอากูตั้งแต่แรกอยู่แล้วและเธอก็ได้บอกอีกด้วยว่าพวกเรานั้นต้องภูมิใจในตัวเองสิเพราะว่าพวกเราก็คือมอนสเตอร์ไงล่ะฮะแต่แล้วก็ได้มีแสงส่องลงมาจากฟ้าและมันก็ได้ดูดซูซานขึ้นไปเลยอินเซกตอซอรัสก็ได้ใช้ขี้มูกของพี่แกจับนางเอกเอาไว้ไอ้กาเลซ่ามันไม่พอใจเลยสิมันก็ได้สั่งยิงปืนใหญ่ใส่พี่เบิ้มทันทีปืนใหญ่พลังชมพูก็ยิงใส่อินเซกตอซอรัส จนพี่เบิ้มนี่แน่นิ่งไปเลยและนางเอกก็โดนพวกมันจับตัวไปได้ล่ะครับเธอก็ได้ตื่นขึ้นมาบนยานลำนั้นและได้เจอกับไอ้กาแล็กซ่าไว้มันจะพาเธอไปเพื่อที่จะเอาพลังงานจากตัวซูซานออกเพราะว่าพลังงานที่อยู่ในตัวซูซานนั้นมันเป็นพลังงานที่พลังมากที่สุดในจักรวาลและมันก็บอกด้วยว่ากรงที่ขังนางเอกอยู่นั้นเธอไม่มีวันออกมาได้หรอกแต่นางเอกก็สามารถหนีออกมาจากกรงของมันได้และเธอก็วิ่งไล่ไอ้กาแล็กซ่าเลยมึงจะไปไหนไอ้น้องบ่าวและมันก็ได้พานางเอกมาที่ห้องโถงยักษ์และก็ได้จับซูซานเอาไว้ มันได้ดูดพลังงานจากตัวซูซานออกจนหมดจนทำให้เธอกลายเป็นคนปกติเลยล่ะครับไอ้กาเล็กซ่ามันก็ได้บอกว่ามันจะสร้างดาวของมันขึ้นมาใหม่บนดาวโลกแห่งนี้และจะเปลี่ยนชื่อดาวนี้เป็นดาวกาเล็กซ่าด้วยมันก็ได้ใช้เครื่องก๊อปปี้เพื่อที่จะโคลนนิ่งตัวของมันเองและมันก็ได้รับปั๊มโคลนนิ่งของมันเลยล่ะครับไอ้กาเล็กซ่าได้ติดต่อกับผู้คนไปทั่วโลกมันก็ได้บอกว่าพวกเราอะมาอย่างสันตินะและมันจะยึดโลกแห่งนี้และทุกคนต้องตายทุกคนก็กรี๊ดแตกเลยสิสันติอะไรของมึงวะเนี่ยไอ้ประธานาธิบดีมันกลัวจนขี้แตกเลยแหละครับรอบนี้ไอ้มิสซิ่งลิงก็เสียใจเลยสิที่พี่เบิ้มเพื่อนของเขาได้ตายห่าไปแล้วพี่แกก็คิดได้แล้วละว่าอินเซกตอซอรัสจะไม่ตายฟรีพวกเราจะไปจัดการไอ้ปลาหมึกหน้าส้นตีนนั้นให้ได้ผู้การก็ได้มารับพวกมอนสเตอร์และพี่มองเกอร์ก็ได้บอกว่าเขาจะส่งให้พวกมอนสเตอร์ไปที่ยานลำนั้นและพี่แกจะรอรับพวกเขาอยู่ที่นอกยานนะจ๊ะและยานลำยักษ์นั้นก็ยิงปืนใหญ่มาแถมมันก็เดินเครื่องบินของท่านนายพลเข้าเต็มๆจนเครื่องนี้ตกเลยล่ะครับแต่ก็ landing อย่างสวยอะทอทีมงานของมอนสเตอร์ก็ได้เข้ามาในยานของกาเล็กซ่าแล้วล่ะพวกเขาก็เริ่มปฏิบัติการช่วยซูซานทันทีซูซานก็โดนไอ้โคลนนิ่งของกาเล็กซ่าพาตัวไปฆ่าพวกมอนสเตอร์ก็ได้มาขวางเอาไว้แถมก็ได้ฆ่าไอ้หุ่นโคลนตัวนั้นด้วยพวกหุ่นโคลนพวกนี้มันมีแต่ร่างกายครับแต่มันไม่มีสมองเลยมันคิดว่าพวกมอนสเตอร์นั้นเป็นพวกเดียวกับมันพวกซูซานก็ได้วางแผนเพื่อที่จะหยุดกาเล็กซ่าไม่ให้ยึดดาวโลกแห่งนี้โดยพวกเขาคิดที่จะทำลายตัวพลังงานยานของมันล่ะครับแต่แล้วไอ้กาเล็กซ่ามันก็รู้ตัวแล้วล่ะมันเลยสั่งให้พวกโคลนนิ่งโจมตีมอนสเตอร์ทันทีทั้งสองฝ่ายก็ปาชาดากันอย่างเมามันและพวกมอนสเตอร์ก็หนีขึ้นไปบนแกนพลังงานของมันได้แล้วล่ะที่นี่มันเป็นสมองอิเล็กโทรอันใหญ่ยักษ์ที่ต้องเข้ารหัสด้วยคำสั่งการเต้นล่ะครับพี่คอกสโรสก็เลยโชว์สเต็ปการเต้นของพี่แกเลยไอ้พวกโคลนนิ่งก็บุกมาที่นี่แล้วแต่ในที่สุดพี่คอกโรสก็สามารถปลดล็อกมันได้แล้วและก็ทำให้ยานลำนี้ถูกตั้งเวลาให้ทำลายตัวเองในอีก6 นาทีเลยล่ะครับชิบหายแล้วกาเล็กซ่าได้สั่งให้ระบบของมันเอาคนทนเนี่ยไปเก็บไว้ในแคปซูลหนีของมันเลยพวกมอนสเตอร์ก็ได้เห็นแล้วล่ะว่ายานลำนี้ต้องมีส้นตีนอะไรแน่ๆพวกเขาก็คิดที่จะหนีกันแล้วแต่เจ๊ซูซานก็หนีออกมาจากห้องนั้นได้แค่คนเดียวคอกโรสมิสซิ่งลิงและบ๊อบยังติดอยู่ในห้องนั้นล่ะครับนางเอกเลยคิดที่จะช่วยพวกเขาให้ได้เจ๊แกก็รีบซิ่งไปหาไอ้กาเล็กซ่าทันทีไอ้หน้าปลาหมึกมันก็รู้แล้วล่ะว่านางเอกกำลังจะมาหามันมันได้สั่งให้หุ่นยนต์สำรวจทั้งหมดฆ่านางเอกเลยในนางเอกก็ซิ่งหนีพวกมันจนมันชนกันเองเละเทะตุ้มเป๊ะตายห่ากันทั้งโรงเลยล่ะครับซูซานก็บินออกมานอกยานมันก็ยิงปืนใหญ่มาอีกแล้วแต่นางเอกก็หลบมันได้ไว้และเธอก็บุกไปถึงตัวไอ้กาเล็กซ่าได้แล้วล่ะซูซานก็ได้บอกให้มันเปิดประตูห้องนั้นเดี๋ยวนี้นะจ๊ะอีดอกจิกแต่มันก็ไม่ยอมเปิดแถมมันก็กำลังจะหนีไปแล้วด้วยนางเอกก็ได้ไปสู้กับมันและเจ๊แกก็เอาชนะมันด้วยการจิ้มตาล่ะครับนางเอกก็เอาปืนขู่มันอีกรอบและมันก็ได้บอกอีกว่าพวกมอนสเตอร์ได้ตั้งให้ยานลำนี้ทำลายตัวเองและมันก็ไม่สามารถควบคุมอะไรได้แล้วด้วย นางเอกก็คิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ เธอก็ได้ยิงไอ้คอนโทเนียมตกลงมาใส่ตัวเองเลย พวกมอนสเตอร์ทั้ง 3 คนนั้น มันก็กำลังเตรียมใจที่จะตายห่าแล้วล่ะ ไอ้บ๊อบมันยังไม่รู้เลยครับว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นยานลำนี้ก็จะพังและก็ได้มีเหล็กชิ้นยักษ์หล่นลงมา แต่นางเอกก็โผล่มาช่วยทุกคนไว้ได้ เจ๊แกก็กลับมาเป็นไททันยักษ์แล้วเว้ยพวกเธอก็หนีออกมาจากยานลำนั้น และนายพลมองเกอร์ก็ได้มาช่วยทุกคนไว้ได้ แถมอินเซกตอโซรัสมันก็กลายเป็นผีเสื้อตัวยักษ์แล้วด้วย พี่เบิ้มก็ได้พาทุกคนหนีออกมาได้ และยานลำนั้นก็ได้ระเบิดตูมตายห่ากันไปเลยไอ้ปลามึงไอ้นางเอกกับพวกมอนสเตอร์ก็ได้กลับมาหาทุกคนแล้วล่ะไอเดริกมันก็มาขอคืนดีนางเอกแล้วสิ เพราะว่าตอนนี้นางเอกของเราได้ช่วยโลกไว้ไงล่ะ แต่เจ๊ซูซานไม่สนใจมันแล้วไว้แถมพี่บ๊อบก็ด่ามันซ้ำด้วย ว่าแกเนี่ยสู้น้องวุ้นของฉันไม่ได้หรอกอีดอกไอ้นายพลมองเกอร์ก็เลยมาบอกทุกคน ว่าตอนนี้มันกำลังมีสัตว์ยักษ์อีกตัวบุกมาแล้ว ให้ทีมงานมอนสเตอร์ทุกคนเตรียมปฏิบัติหน้าที่กันเลยนะจ๊ะ และพวกเขาก็ได้มุ่งหน้าไปที่นั่นทันที และเรื่องราวของทีมมอนสเตอร์ปะทะเอเลี่ยนที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมอนสเตอร์ปะทะเอเลี่ยนนะครับผม ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับที่ผมคิดว่ามันสนุกมากเลยนะ ตอนเด็กนี่ดูแบบโอ้โหมอนสเตอร์ปะทะเอเลี่ยน ผมว่าซูซานมันน่าจะเป็นแบบไททันตัวแรกของโลกวันนี้นะฮะว่าไปเนาะ <laughs> ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางใกล้สู่ 500,000 Subscribe แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ ผมพยายามอ่านให้ครบทุกคอมเมนต์เลยสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด หรือว่าถ้าผมพูดแสบหูจนเกินไป ก็ช่างมันนะครับสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วล่ะ ไปละจุ๊บจุ๊บ